สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมาดูมันสำปะหลังครับ ออกรอบตัวหัวรอบด้านครับใหญ่ยาวและยังใหญ่ได้อีกครับเพราะอายุไม่กี่เดือนเองครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่ามีการดูแลมันสำปะหลังนะครับปีนี้อย่างไรบ้าง สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนันทนัทเกษม <coughs> หมู่สิบสี่ตำบลทุ่งโพ อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี
แปลงมันสำปะหลังของพี่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ใน <coughs> ในแปลงที่ทำอยู่นี้ห้าไร่ครับ
ห้าไร่ใช่ไหมครับ
ครับผม
พันธุ์อะไรครับ
พันธุ์น้องแบม
น้องแบมนะครับ
ครับผม อายุ
สามเดือนครึ่งเอง
ครับผม
โอ้โหครับท่านผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งครับนี่ครับยืนยันครับว่าสามเดือนครึ่งเองนะฮะ นะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวครับ เคล็ดลับดีๆของคุณพี่คืออะไรครับ
ใช้โฟร์ทรีครับผม
ใช้โฟร์ทรี
ครับ
ฉีดไปแล้วกี่ครั้งครับ
ฉีดไปแล้วสามครั้งครับ
ฉีดไปแล้วสามครั้ง
ครับผม
ทุกครั้งที่เราฉีดเราเห็นการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตของต้นยังไงบ้างครับ
ครับลักษณะต้นก็คือจะ <coughs> ใบจะเขียวขึ้นใบเป็นมัน โรคแมลงไม่กวนครับ ครับต่างกับที่เคยใช้เคมีเมื่อก่อนนี้มันจะมีพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยอะไรมันมันรุมกัด
อืมนะครับ ก็แสดงว่าเพิ่มความสมบูรณ์ความแข็งแรงให้กับมันสำปะหลังได้อย่างเต็มที่
ครับผม
อ่านะครับแล้วคิดว่าจะฉีดต่อไปไหมครับ
ครับก็จะฉีดต่อไปจนอายุถึงหกเจ็ดเดือนนะครับฉีดเรื่อยๆครับ
อืมฉีดไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
นะครับแล้วคิดว่าการเอาโฟร์ทรีมาใช้เนี่ยนะครับต้นทุนพวกปุ๋ยพวกอะไรได้ลดไหมครับ
ลดไปหมดคือใช้น้อยลงครับ แต่ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น มัน <coughs> ลักษณะหัวลงดีขึ้นครับ ผิดกับเมื่อก่อนนี้ ที่ใช้ไร่ละประมาณสี่ตัน แต่ตอนนี้น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ
อืมนะครับดูจากผลลัพธ์ตอนนี้คิดว่าผลผลิตจากเดิมไร่ละสี่ตันน่าจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมถูกไหมครับ
ครับผม ครับผม
โอเคครับเอาใจช่วยครับขอให้เกษตรกรปลูกมันสำปะหลังนะครับมีผลลัพธ์ดีๆแบบคุณพี่นะครับแต่ตอนนี้สามเดือนครึ่งมาแบบนี้ครับสุดยอดจริงๆครับต้องขอขอบคุณคุณพี่ครับที่แชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆให้กับพวกเราฟังและบอกเคล็ดลับกับพวกเรานะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์
ครับผม
มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม <coughs>